สวัสดีครับพี่น้องที่ รักในพระคริสต์นะครับก็ขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะคุ้มครองจิตใจของท่านผู้บริหารคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนทุกคนในเช้าวันนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับความหวังนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นนักจิตวิทยาเนี่ยนะครับปีนี้ก็ปีที่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับก็มีโอกาสได้ได้ให้คำปรึกษากับคนหลากหลายประเภทนะครับทั้งคนที่ จิตวิปลาสนะครับจิตฟั่นเฟือนหรือว่าคนทั่วๆไปที่ที่มีปัญหานะครับสิ่งที่ผมรู้สึกมักจะแปลกใจอยู่เสมอเลยนะครับก็คืออ่ะเวลาที่เราเจอคนที่เขามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับไม่มีเงินนะครับหรือว่าเราเจอคนที่อกหักนะครับเราเจอคนที่ทำธุรกิจล้มเหลวการที่เขาจะสูญสิ้นความหวังก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้แต่หลายครั้งทีเดียวนะครับแม้กระทั่งเร็วๆนี้ผมก็มีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะครับก็ ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีได้นะฮะก็เป็นมหาเศรษฐีได้คือมีกินมีใช้ไม่ต้องทำงานเนี่ยก็คือมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะครับแล้วก็เขาก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับการศึกษาดีนะครับคือตอนที่คุยกับผมเนี่ยก็เรียนอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็เราก็คุยกันผ่านซูมบ้างเจอตัวบ้างนะครับแล้วก็ การศึกษาดีมากนะครับหน้าที่การงานก็ดีมีคนมารุมรักเขาเยอะแยะนะครับอนาคตดูเหมือนกับว่า เต็มไปด้วยโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าคนแบบนี้ นะครับสามารถมีความรู้สึกสิ้นหวังได้จนกระทั่งถึงคิดอยากจะทำร้ายตัวเองแล้วรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่มีค่านะครับดังนั้นความหวังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราหมดหวังนะครับเราก็สามารถที่จะ เหมือนตายทั้งเป็นได้พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้บอกกับเราน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความหวังว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้หรือเรียกว่าความหวังเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงทำให้ผมได้คิดกลับไปย้อนไปกลับอีกทางหนึ่งนะครับพี่น้องที่รักครับเวลาที่เรามีความหวังเราเชื่อว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น มีจริง มีจริงแต่คนที่หมดหวังเป็นยังไงครับแม้กระทั่งสิ่งที่เขาเห็นอยู่กับตาเขาก็ยังคิดว่าเขาไม่มี นะครับคนจำนวนไม่น้อยมี หลายอย่างในชีวิตแต่เมื่อเขาไม่มีความหวังเขารู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีเพื่อนเขาไม่มีใครเขาไม่มีข้อดีอะไรเลยนะครับซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับที่เราจะมีคนแบบนั้นนะครับคนเราเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยนะครับต่อให้เราเนี่ยเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นแต่อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะเป็นที่รักและก็เป็นพระพรหรือว่าสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับใครบางคนได้อยู่ดีจริงไหมครับนะจริงๆแล้วเนี่ยแค่เราทำงานที่นี่นะครับแล้วเรามีโอกาสได้จุนเจือช่วยเหลือการกุศลหรือว่าหยิบบางสิ่งเล็กน้อยจุนเจือให้กับคนที่มาใช้บริการเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะเป็นพระพรแล้วก็มีชีวิตที่มีค่าได้แล้วนะครับพี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้าจึงบอกกับเราบอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เรา หวังไว้นะครับเวลาที่เราจะมีความหวังเนี่ยนะครับแล้วเราจะต้องรักษาความหวังไว้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเราทุกคนมีความคาดหวังไหมครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะสิ้นปีแล้วนะครับก็คาดหวังหลายเรื่องใช่ไหมครับอ่านะครับ ก็คาดหวังว่ามันจะมากกว่าปีที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะหลายๆคนก็คาดหวังนะครับเออก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราหวังไว้มันจะเป็นจริงหรือเปล่าเรายังมองไม่เห็นนะฮะยังมองไม่เห็นก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะอวยพรพี่น้องทุกๆคนแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเราเนี่ยมันไปอยู่กับสิ่งที่ที่เราคาดหวังบางเรื่องนะครับแล้วสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราจะพบว่าความคาดหวังของเราเนี่ยทำให้เราผิดหวังบ่อยๆนะครับ เวลาที่เราเอาความหวังของเราไปไว้ที่คนนะครับเคยศรัทธาเคยรู้สึกว่านับถือใครมากๆไหมครับเราเราทุกคนก็จะมีนะมีคนที่เราชื่นชมคนที่เราศรัทธาคนที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นผู้นำในชีวิตของเราเป็นคนที่เรายกย่องนับถือนะครับวันหนึ่งวันใดที่เราเห็นความผิดพลาดของเขาหรือเขาทำให้เราผิดหวังนะครับเอ๊ะทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมคนนี้เป็นแบบนั้นนะครับเราก็เกิดความทำไมครับผิดหวังและความผิดหวังเนี่ยมันกัดกินกัดกินเราอย่างน่ากลัวนะครับผมว่าในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราคงมีหลายเรื่องที่ผิดหวังใช่ไหมครับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนแบบนี้ถึงทำเรื่องนี้ได้นะนะทำไมคนที่เราคิดว่าเขาเป็นคนดีคือถึงทำแบบนี้ได้นะนะครับเราไม่ไปพิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องรายละเอียดแต่เราทำให้เราเห็นว่าการที่เราคาดหวังกับอะไรที่มันไม่แน่นอนเนี่ยมักจะทำให้เราทำไมครับหมดหวังได้ง่ายนะครับพระคำของพระเจ้าจึงบอกกับเราในเช้าวันนี้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยยังสามารถที่จะยังมีความหวังได้พระคำของพระเจ้าบอกไว้ในข้อสองบอกว่าโดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้ รับการรับรองจากพระเจ้า รับการรับรองจากพระเจ้าโดยความเชื่อนี้เองข้อสามเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกาลบจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นนะครับคริสเตียนเราทราบดีว่า พระเจ้าเป็นองค์พระวิญญาณนะครับพระองค์ไม่ได้ไม่ได้มีรูปร่างลักษณะแบบแบบเราที่สัมผัสแตะต้องได้นะครับแต่เราสามารถสัมผัสและรู้สึกถึงพระองค์ได้เมื่อเราได้ต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราว่า พระเจ้าทรงสร้างกาลบจักรวาลสร้างโลกนี้และพระองค์ก็จัดเตรียมแผนการสำหรับโลกนี้เป็นแผนการแห่งความหวังเมื่อกี้เราจุดไฟสีน้ำเงินนะครับก็เป็นการเริ่มต้น เดือนวันนี้นะครับสำหรับเดือนธันวาคมที่เราจะเข้าสู่เทศกาลที่เราเรียกว่าคริสตสมภพหรือพูดง่ายๆคือวันเกิดพระเยซูนะครับวันเกิดพระคริสต์นะครับทำไมเราถึงฉลองวันเกิดพระคริสต์ครับ พี่น้องฉลองวันเกิดของตัวเองไหมครับ บางคนหน้านิ่งๆเหมือนกับไม่ได้มีวันเกิดมานานแล้ว <laughs> ทำทำงานหนักดีนะครับแต่ว่าเเราต้องสนุกกับชีวิตบ้างนะครับมีเพื่อนที่รักกันก็ฉลองวันเกิดไม่ต้องเค้กก้อนใหญ่ก็ได้แล้วฉลองวันเกิดเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะเรายังมีชีวิตจริงไหมครับ มีใครฉลองวันเกิดให้คนตายไหมไม่ค่อยมีนะนะครับดังนั้นเวลาที่เรายังยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ครบรอบวันเกิดเราก็ไปฉลองวันเกิดนะครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคนที่เรารักจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดให้เขานะเราจะระลึกถึงเขาแต่ว่าเราก็อาจจะไปทำบุญหรือว่าทำกุศลนะครับทำอะไรบางอย่างที่ระลึกถึงวันครบรอบวันตายของเขานะครับแต่วันนี้ที่เรามาวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยแล้วเราก็เริ่มมีโอกาสได้เข้าสู่บรรยากาศของคริสต์มาสนะครับนั่นเพื่อว่าเราระลึกถึงวันเกิดพระเยซูคริสต์เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าทำไมครับพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่นะครับในพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรง ฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์ก็ขึ้นไปที่เมืองบรมสุขเกษมหรือเรียกว่าสวรรค์นะครับพระองค์ก็ทอดพระเนตรลงมาและพระองค์ก็มีแผนการแห่งความรอดสำหรับเราทั้งหลายที่เมื่อไรก็ตามที่เราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์ก็จะประทานความหวังใจให้กับเรานะครับเป็นความรอดที่เราไม่ต้องจ่ายราคาเองแต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้จ่ายให้พี่น้องที่รักครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความหวังในสิ่งที่มั่นคงมากๆนั่นก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยหนักแน่นและก็มีคุณค่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอุดมการณ์ในชีวิตนะครับเวลาที่เรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างพูดถึงเป้าหมายเล็กๆก็ได้นะครับพี่น้องเคยมีเป้าหมายไหมครับอ่าตอนก่อนหน้าที่เรามาทำงานที่นี่เราก็มีเป้าหมายใช่ไหมครับเรียนให้จบใช่ไหมครับการเรียนให้จบเนี่ยเวลาเรามีเป้าหมายว่าเรียนให้จบแล้วเรียนให้ดีเราก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แสดงออกมาคือทำไมครับยอมอดหลับอดนอนเพื่อจะอ่านตำราใช่ไหมครับอยากจะได้เกรดดีๆนะครับวันไหนเราจะได้สวมหมวกขาวใช่ไหมพยาบาลนะผม รู้เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมีแฟนเป็นพยาบาลนะฮะแต่โดนพยาบาลหักอกนะฮะ <laughs> ก็ ก็ทำให้รู้ว่าโอ้เป็นพยาบาลนี่มันยากมากเลยเพราะว่า ทำงานก็ไม่ปกตินะครับสอบก็ไม่ปกติดูแลคนไข้ก็เจอแต่คนที่ทำไมฮะ ไม่ค่อยปกติเพราะคนเจ็บป่วยไม่ค่อยปกติเนาะมันจะมีอารมณ์อ่ะมันจะมีอารมณ์นะครับแล้วเขาก็จะแสดงความรู้สึกกับเรานะครับเจอคนเมตตาหน่อยก็ดีนะครับเจอคนที่เจ็บป่วยเยอะๆก็ลงที่เรานะครับดังนั้นเนี่ย ก็ทำให้ เวลาที่เราต้องอดหลับอดนอนเนี่ยก็เพราะว่าเรามีความคาดหวังปกติเราไม่อดหลับอดนอนหรอกจริงไหมครับเราก็ทำตามใจตัวเองเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำแต่เราอดหลับอดนอนเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราตั้งใจว่าเนี่ยเราจะทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับตามความคาดหวังคือสำเร็จการศึกษา วันนี้เราจบมาแล้วนะครับเราก็คงมีเป้าหมายอื่นๆอีกเป้าหมายของเรายิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งมั่นคงเท่าไหร่ มันก็ทำให้ชีวิตของเราทำไมครับ มีความหนักแน่นมั่นคงถ้าเกิดเรามาทำงานที่นี่เรามีใครบางคนอยู่ข้างหลังนะครับมีครอบครัวของเรามีคนที่เรารักนะครับเราทำงานเพื่อจะเลี้ยงดูเขาเราก็รู้สึกว่าทำไมครับเรามีกำลังใช่ไหมครับเวลาที่เราท้อใจเราเจอการตำหนิเราเจอคนที่มาใช้บริการพูดจาไม่ดีกับเราบ้างไม่เข้าใจเราบ้างนะครับถูกเข้าใจผิดบ้างเราก็ยังมีทำไมครับกำลังใจเพราะว่าเรามีความหวังแต่เมื่อไหร่ก็ตามพี่น้องที่รักครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกไม่มั่นคงไม่มีความหวังและรู้สึกว่าอยู่ไปวันๆเมื่อไหร่ก็ตามนะเราเช้าชามเย็นชามอยู่ไปวันๆไม่รู้ว่าชีวิตนี้อยู่เพื่ออะไรความสิ้นหวังจะมาเยือนเรา นะครับวันนี้เช้านี้พระคำของพระเจ้าจึงมาเตือนใจเราและนำเสนอความหวังให้กับเราครับ พี่น้องต้องมีความหวังในชีวิต เพราะงานของเราเกี่ยวข้องกับความหวังนะครับ คนมารับการรักษาที่โรงพยาบาล ทุกๆคนคาดหวังว่าทำไมครับ จะหายเป็นปกติจริงไหมครับนะถึงแม้ว่าผลแลบนะครับผลการตรวจอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเนื่องจากเราอ่านผลค่าค่าผลต่างๆเป็นก็รู้สึกว่าความเชื่อมั่นมันน้อยเนาะนะครับบางทีเราเจอค่าโอ้โห ตัวนี้ไม่น่าไม่น่า เดือนหนึ่งมั้งสองเดือนมั้งแต่แต่เราพูดอย่างนั้นได้ไหมครับ กินอะไรก็กินให้เต็มที่ในเดือนนี้นะครับ <laughs> นะฮะเนี่ยคงจะไม่พ้น สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วนะครับแต่เอาเต็มที่เลยนะครับพี่นะครับอันนี้คงไม่ใช่ความหวังนะครับเราเราทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการจุดความหวังพี่น้องที่รักครับ คนที่มาใช้บริการกับเราเขาจะมีความหวังก็เพราะว่าเขาได้รับการจุดต่อความหวังไม่เป็นไรนะไม่ใช่โกหกนะครับไม่ใช่โกหกแต่เป็นการให้ความหวังให้ความหวังว่าไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าสถานการณ์อาจจะไม่ดี แต่ไม่ได้แปลความว่ามันจะจบไม่ดีเสมอไปจริงไหมครับ ถ้าเจอคุณหมอที่ดีเจอสถานการณ์ที่ดีนะครับบางทีสิ่งที่คุณกังวลคุณกลัวนะครับมันอาจจะได้ผลที่ดีก็ได้นะครับผมก็จะเล่าเรื่องคุณพ่อบ่อยหน่อยเพราะคุณพ่อมามาโรงพยาบาลนี้ในช่วงปีสองปีเนี่ยนะครับก็รักษาคุณหมอด้วยนะครับก็ผมบอกได้เลยนะว่าคุณพ่อเนี่ยก่อนผ่าเข่าเนี่ยครับเป็นคนสิ้นหวังนะครับ <laughs> คุณพ่อเนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งก็เดินไม่ได้นะครับแล้วเขาก็แบบว่าร้องไห้คร่ำครวญแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะครับเขาก็จะไม่ค่อยแสดงออกทางอารมณ์เท่าไหร่ก็พูดกับผมอะนะพูดกับผมแล้วก็บอกว่าแย่แล้วนะครับแกตายแน่ติดเตียงแน่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือแค่เข่าขวานะฮะเข่าขวาเดินไม่ได้นะเขาก็แบบบ่นกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าเอ้าไปโรงพยาบาลสินะครับแล้วแวบแรกนะครับที่คุณหมอเจอคุณหมอนะแล้วก็เจอคุณหมออีกท่านหนึ่งคุณหมอศิวดลใช่ไหมฮะก็บอกว่าต้องผ่าเข่านะครับโอ้ใจเขาไปจุดที่ตะตุ่มเลยนะฮะ รู้จักใจไปอยู่ที่ตะตุ่มไหมครับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยนะครับเกิดมาไม่เคยผ่าตัดไงฮะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเขาจะรอดจากห้องผ่าตัดไหมแล้วก็กลัวนู่นกลัวนี่เต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะก็การมาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยก็ทำให้คุณพ่อมีความหวังนะก็บอกว่าโอ้พยาบาลดีมากเลยนะผ่าตัดมาเนี่ยนะเข้ามาทุกชั่วโมงเลยไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> นี่แซวเล่นนะแซวเล่นนะเขาบอกว่าตรวจละเอียดมากนะครับมีความห่วงใยรู้สึกว่าตัวเองมีคนใกล้ชิดตลอดเวลานะครับก็คุณพ่อก็มีความหวังก็รู้สึกว่าโอ้ดีมากนะครับคุณหมอก็ให้กำลังใจดีพอถ่ายวิดีโอเนี่ยโอ้ยเดินดีมากหายเร็วมากเลยนะครับคือเป็นเป็นนักสร้างความหวังตัวยงเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับเพราะนั้นผมอยากจะบอกว่าเราสร้างความหวังให้ใครไม่ได้หรอกถ้าตัวเราไม่มี นะครับเราจุดความหวังให้กับใครไม่ได้หรอกถ้าตัวเราเองทำไมครับมีความหวังที่ ริบหรี่ ดังนั้นผมอยากจะบอกกับเราว่าวันนี้แน่นอนนะครับชีวิตของเรามีปัญหาแน่นอนทุกคนนะครับวันนี้เราอาจจะสุขใจมีปัญหาเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะหายไปก็คือ ความหวังอย่าหยุดหวังครับเพราะความหวังมันทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้และเราจะมีความหวังได้อย่างไรความหวังมันขึ้นอยู่กับอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรในข้างหน้าเป็นความมั่นใจในพระคำบอกว่าเป็นความมั่นใจในสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นว่ามันมีจริงนะครับคริสเตียนเนี่ยมีความเชื่อว่า พระเยซูคริสต์จะกลับมา โลกนี้อีกครั้งหนึ่งพิพากษาคนเป็นและคนตายและเราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเจ้านะครับไม่ได้รอดด้วยความดีของเราแต่ว่าด้วยพระคุณพระเจ้าพระเจ้าก็รับเราขึ้นไปบนแผ่นดินสวรรค์นะครับเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกนี้เพื่อให้พระองค์พอใจนั่นนี่คือความหวังใจของคริสเตียนนะครับพี่น้องที่รักครับเราเองจำเป็นต้องมีความหวังใจด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าพี่น้องจะรู้จักพระเจ้าหรือไม่ก็ตามแต่พระเจ้าก็นำเสนอพระองค์เองนะครับบอกว่าพระองค์เองเป็นผู้ที่ทำไมครับสามารถรับรองในข้อสองบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนที่เชื่อก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้าคำว่าได้รับการรับรองแปลความว่าการันตีว่าทำไมครับเหมือนกับสินค้าชิ้นนี้มันผ่าน คิว ซี ผ่าน คิว เอ นะนะครับพี่น้องที่รักครับไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีอย่างไรถ้าพระเจ้ารับรองเราทำไมครับเราสามารถผ่านไปได้คล้ายๆกับเวลาที่เราเดินทางเข้าต่างประเทศเนาะผมไม่ได้เคยไปต่างประเทศเนี่ยไม่กี่ครั้งหรอกนะมีครั้งหนึ่งเนี่ยไปประเทศเยอรมันนะครับผมเนี่ยท่องท่องเลยนะครับท่องภาษาอังกฤษเพราะว่าไปคนเดียวนะครับไปเยี่ยมภรรยานะครับแล้วก็ ต้องเอาถือพาสปอร์ตไปด้วยใช่ไหมครับแล้วก็กังวลว่าเราจะคุยกับมันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับแล้วก็พยายามคุยพยายามแล้วเขาก็มองหน้าและตำรวจเยอรมันที่ผมเจอเนี่ยนิสัยไม่ดีนะฮะชอบขู่ให้ผมกลัวนะครับก็คือเขาจะทำหน้าขึงขังมันหนวดเต็มเลยนะหนวดเต็มไม่หมดเลยหน้าตาหล่อแต่หนวดเต็มตัวใหญ่มากมาก็ถามทำนองนี้ผมจำไม่ได้แล้วก็บอกว่ามาทำอะไร อยู่นานไหมไปอยู่กับใครนะฮะแล้วก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ สั่นกลัวนะครับแต่ว่า ทำให้เราเอ่อเรามีความมั่นใจว่าเราเข้าประเทศได้แน่ๆเพราะอะไรนะครับเรามีตราประทับรับรองการเข้าประเทศนะครับไม่มีประวัติอาชญากรรมนะฮะถึงหน้าตาถึงจะเหมือนอาชญากรที่ไหนเนี่ยถ้าไม่มีประวัติอาชญากรรมก็เข้าประเทศได้นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถได้รับการรับรองที่จะเข้าประเทศนี้เช่นเดียวกันพี่น้องที่รักครับถ้าเกิดเราอยากเข้าแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าก็ประทับการรับรองให้กับเราสำหรับคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นะครับขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องหลายๆคนก็มีโอกาสได้ทำงานที่นี่เป็นเวลาหลายปีนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในร่มพระคุณแห่งแห่งความหวังของพระเจ้าพี่น้องจะสามารถยึดเอาพระเยซูคริสต์เป็นหนึ่งในความหวังใจของพี่น้องพระเจ้าทรงมีพระสัญญาว่าพระองค์ประทานพรให้กับเราทุกคนไม่แม้แต่คนที่เชื่อในพระองค์เท่านั้นนะครับพระองค์ประทานพรให้กับมนุษย์ทุกคนเพราะพระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงสร้างหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เราจะลงไปและเราจะเป็นคนที่ จุดความหวังให้กับคนที่มาใช้บริการจุดความหวังให้กับกันและกันเธอนึกถึงสิ้นเดือนไหมนะนะไม่ไม่ใช่ว่าสิ้นเดือนมันจะอะไรจะออกนะครับหมายถึงว่าสิ้นเดือนมันจะมีคริสต์มาสนะอ่ามันเป็นความหวังใจนะครับที่เราจะทำไงครับเราจะทำงานจนสามารถผ่านปีนี้ไปได้และปีหน้าเราจะมีชีวิตที่มีความหวังชีวิตที่มีความหวังอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่ perfect สวยงามแต่ชีวิตที่มีความหวังจะเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและสามารถสร้างความหวังให้กับคนอื่นได้นะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ โมทนาพระคุณพระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราชและพระองค์ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสร้างความหวังใจให้กับเราพระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาบนโลกนี้เพื่อเราทั้งหลายมีความหวังใจถึงแม้ว่าทุกสิ่งเราไม่สามารถทำได้เองเราไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายของเราเองได้แต่พระองค์ทรงมีพระสัญญานิรันดร์กับเราว่าเมื่อเราเชื่อเราจะได้รับความรอดเมื่อเราเชื่อเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์เมื่อเราต้อนรับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระองค์ทรงนับว่าเราเป็นบุตรของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าที่นี่มีคนที่ทั้งเชื่อและยังไม่รู้จักกับพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาที่พระเจ้าจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้เยี่ยมเยียน ในจิตใจของเราทุกๆคนเป็นการส่วนตัวขอพระเจ้าอำนวยพระพรวันนี้เป็นวันทำงานของพี่น้องหลายคนเมื่อไม่ว่าเขาจะเจอสถานการณ์ใดขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาให้สติปัญญาเขาอวยพรเขาและอวยพรไปยังครอบครัวของเขาด้วยและทุกคนที่เขารักขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสตลอดเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเทศกาลที่จุดตะเกียงแห่งความหวังใจให้กับเราให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งเพื่อเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหวังขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ